มาช่วยทำข่าวของหน่วยงาน
ครับ
ในพื้นที่โดยตลอดนะครับ
ครับผม
เพราะเรามองว่า เราไม่อยากเอาข่าว
นะครับ ก็ต้องขอนะครับ เรียนท่านนายกเทศมนตรีนะครับ เทศบาลตำบลรือเสาะนะครับแล้วก็ ท่านสธ นะครับท่านที่ปรึกษานะครับตลอดจนเพื่อนข้าราชการตำรวจสภ.รือเสาะนะครับที่รักทุกท่าน นะครับ ช่วงนี้จะใกล้วันปีใหม่ นะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับ นะเราก็มีภารกิจที่เราจะต้องออกไปประชาสัมพันธ์ ให้กับประชาชนนะครับได้รับทราบ นะครับถึง การปฏิบัติการทำอย่างไรให้เกิดความปลอดภัย นะครับกับประชาชน ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ ซึ่งวันนี้นะครับ นะทางท่านนายกนะครับแล้วก็ทางตำรวจนะครับ ก็จะเป็นทีมงานเนี่ยลงไปในการประชาสัมพันธ์กับประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนะครับทั้งหมด นะเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ นะครับก็ผมก็หวังไปอย่างยิ่งนะครับว่าการที่เราได้มาร่วมกันการทำงานในครั้งนี้ปลอดภัย เกิดความสงบสุขกับประชาชนทั้งหมดครับ เชิญท่านนายก ท่านนายกได้พูดอะไรสักหน่อยนะครับเชิญครับ
ก็กราบเรียน ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรรือเสาะที่เคารพนะครับ บุคลากรสถานีตำรวจภูธรอำเภอรือเสาะที่เคารพ รวมถึงภาค ท้องถิ่น เทศบาลตำบลรือเสาะ ที่ได้มา ร่วมกันนะครับในการที่จะ ทำหน้าที่ ให้พี่น้องประชาชน ในพื้นที่เนี่ย ได้รับ ความสุขได้รับความปลอดภัย โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาล ที่จะเข้าสู่ แนวทางของส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับ ก่อนอื่นผมเองก็ขอยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้กำกับ รือเสาะท่านใหม่ นะครับแล้วก็ คงเป็น แนวทางที่จะได้ร่วมบูรณาการ เพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับตามบทบาทหน้าที่ของแต่พื้นที่ของแต่ละองค์กรเนี่ย นำไปสู่เป้าหมายเดียวกันก็คือให้พี่น้องประชาชนบาทหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับภายใต้ การร่วมไม้ร่วมมือด้วยกันในส่วนของสภ.รือเสาะที่จะให้ทางเทศบาลมีส่วนร่วมแนวทางกระบวนการอย่างไรนั้นก็พร้อมที่จะให้ความร่วมไม้ร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับแล้วก็คงเป็นกำลังใจ ส่งความปรารถนาดีนะครับส่งความรู้สึกในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับบุคลากร สถานีตำรวจภูธรอำเภอรือเสาะนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยความปลอดภัย สร้างความสุขใจให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็สร้างความสุขใจให้กับตัวเองและก็ครอบครัว ในการทำหน้าที่ดังกล่าวนะครับวันนี้ก็คงขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้ ร่วมกันนะครับได้ดำเนินการด้วยความปลอดภัยด้วยความสุขใจครับขอบพระคุณครับ
ครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเรามี ใบปลิวนะครับ ซึ่งเป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับกฎหมายและข้อปฏิบัตินะครับ เราได้ประกาศให้ประชาชนได้รับทราบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลรายอที่ผ่านมา หรือช่วงเทศกาลลอยกระทงก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งประชาชนเนี่ยได้รับทราบและก็เข้าใจ ได้ปฏิบัติตามนะครับ ก็ทำให้เกิดความสงบสุขนะครับ ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ นะครับ ผมคิดว่าประชาชนเนี่ยมีความ รับทราบและเข้าใจ และต้องการที่จะปฏิบัติตามนะครับ ผมคิดว่าประชาชน ชาวอำเภอรือเสาะทุกท่านนะครับ ต้องการที่เห็นบ้านเมืองเราเนี่ยสงบสุข นะครับ แล้วก็ไม่เป็นที่เดือดร้อนรำคาญของทุกคน นะครับ เรามาร่วมกันนะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ ด้วยความสุข และมีความสงบสุขนะครับ ไม่รบกวนคนอื่นครับผม ครับ
ก็ในฐานะ ภาคประชาชนนะครับในพื้นที่เนี่ย ต้องขอชื่นชม สถานีตำรวจภูธรรือเสาะครับที่ได้มีนโยบายร่วมกับภาคส่วนต่างๆเนี่ยจนทำให้ นโยบาย แห่งการขอความร่วมไม้ร่วมมือในการจุดประทัดก็ดีในการนำวัสดุที่มีเสียงดัง สร้างความรำคาญเนี่ย สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ย ได้ลดน้อยลงและเกือบจะหมดสิ้นไปเลยในช่วงเทศกาลวันฮารีรายอที่ผ่านมานะครับและก็เชื่อมั่นว่าในโอกาสนี้นโยบายดังกล่าวก็คงได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ต่อไปผมเองในฐานะตัวแทนจากภาคประชาชนก็จะรับนโยบายดังกล่าวประสานความร่วมมือนะครับให้นโยบายดังกล่าวไปสู่ความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ
ต้องกับช่วงที่ เอ่อภาคของประชาชน
นะคะก็น้องทุกท่านนะคะก็เป็นประชาสัมพันธ์นะคะจากพันตำรวจภูธรรือเสาะค่ะร่วมกับพันธสถาน อำเภอรือเสาะนะคะได้แก่ เทศบาลตำบลรือเสาะนะคะอำเภอรือเสาะแล้วก็พันธสถานต่างๆใน
เบาไปหน่อยนะ
จุดประทัดกันช่วงเทศกาลปีใหม่ครับที่จะทำอย่างไรให้ประชาชนในพื้นที่เราปลอดภัย
ครับผม อันนี้จะเป็น มาตรการเลยครับ ที่ว่าเราห้ามในการที่จะจำหน่ายพลุประทัดดอกไม้ไฟ
ค่ะก็ขอสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นประชาสัมพันธ์จาก
ตลอดจนพลุที่เล่นหรือว่ายิงปืนขึ้นฟ้าอะไรครับ
สถานีตำรวจ
เดี๋ยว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 ครับครับผมครับครับ ไม่คือคือจะช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยครับผม
อ่าได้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 
ก็เดี๋ยวผมขอฝากใบปลิวนี้ไว้เลยนะครับเผื่อไปโทรได้
ครับ ครับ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 ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
ครับผม
ก็ก็คงจะ รู้จักท่านผู้กับคนใหม่แล้วนะ
ผมรู้จักนี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่า
ก็จะผมผ่านเนี่ยผมเจอสงสัยจะเจอแต่ คนขายมากกว่า
อ่า
ไม่ได้เดินเข้ามาข้างในนี้
ครับครับครับก็ส่วนมากก็ตอนนี้ว่าไม่เคยนั่นมาก็ไม่เคยถ้าว่าไม่ได้ จอมกอคนนี้นะผมว่า
แย่เลย
ที่นี่มุกระเบิดไปกี่ลูกแล้ว <laughs> นะ
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณ
ครับมีอะไรก็ต้องเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะผมบอกช่วยมีอะไรก็โอเค
ใน ครับ
ช่วยช่วยกันได้ช่วยกันดูนะไม่ใช่ช่วยอย่างอื่นนะ
ครับผม ครับผม
อย่างอื่นช่วยไม่ได้
<laughs>
<laughs> นอกจาก
วันนี้เอาประกาศมา ประชาสัมพันธ์ครับเกี่ยวเรื่องการ
การปีใหม่
ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับเกี่ยวเรื่องประทุประทัดดอกไม้ไฟแล้วก็การยิงปืนต่างๆเวลาฉลองครับเป็นข้อห้ามก็ขอให้ โทรช่วยประชาสัมพันธ์ด้วย
ได้
ครับ
คืออย่างนี้ครับว่าเป็นประธาน
ครับผม
หลาย ๆ อย่างมาให้นะชุมชนบ้านเรา
ครับผม ครับผม
ก็ถ้ามีอะไรก็ชุมชนตลาดยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
ครับ
ท่านก็เป็นกรรมการสโมสรชุมชนตลาด
ครับผมก็ต้องขอบคุณมากเลยครับผม มีอะไรให้ผมรับใช้เชิญเลยฮะ
แต่ เยอะ <laughs> อย่างนั้นเลย
<laughs>
มีอะไรที่เราร่วมร่วมร่วมกันทำงานดีกว่านะร่วมกัน
ครับ ครับผม ครับได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนเลยนะครับครับ
ครับครับครับ